สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จะขอแยกทำเป็นสามสถานะนะคะ มีชาวโสด สถานะไม่ชัดเจน และท่านที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ มาเริ่มกันที่ชาวโสดกันดีกว่าค่ะ ชาวโสดนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้แฟนเก่าคนเก่าของเรานะคะ ที่จบกันไปแล้ว เขาอยากจะกลับมาขอคืนดีมากเลยนะคะ แต่ว่าชาวพิจิกค่อนข้างที่จะปิดกั้นอยู่นะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขา แต่ตัวเขาอะค่ะ คนที่อยากจะกลับมาเนี่ยค่ะ เขาดูดิ้นรนมากเลยนะคะ เขาเหมือนทำใจไม่ได้ ที่ต้องเลิกกับชาวพิจิกนะคะบางท่านอาจจะเคยเป็นครอบครัวมาก่อนแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เขาดูพยายามมาขอโอกาสมากเลยนะคะ แต่ว่าการเลิกลาของชาวพิจิกและเขาอาจจะเป็นการเลิกลาแบบความเจ็บปวดนะ เขาอาจจะทำให้เราเจ็บปวดก็เป็นได้นะคะ แต่ในเดือนตุลานี้เขาอาจจะรู้แล้วว่าเขารักชาวพิจิกแค่ไหนนะคะ เขาอะไรอาวรณ์เขาทำใจไม่ได้เลยนะคะ ดูจากไพ่แล้วเขาพยายามมากเลยนะคะ ใช้ความพยายามสูงมากเลย ในการมาขอโอกาสกับชาวพิจิก ซึ่งการกลับมาของเขานะคะ นำความทุกข์ใจมาให้ชาวพิจิกไม่น้อยนะคะ บางท่านนะคะ ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ กับการกลับมาของเขานะคะ อาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นไปได้ว่าหลายๆท่านอาจจะคบกันนานแล้ว ยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่ แต่ไม่อยากจะกลับไปคบแล้วนะคะ รู้สึกว่าความรักถึงกลับไปก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ แต่ตัวเขาอะค่ะ ดูทุกข์ใจมากเลยนะคะ ดูพยายามตื้อชาวพิจิกมากเลยนะคะ อ้อนวอนเหลือเกินนะคะ ดูจากไพ่แล้วนะคะมา มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะเพิ่มเติมชาวโสดนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมให้ไหม ชาวโสดยังไงก็ไม่โน ไม่มีการใจอ่อนนะคะยอมโสดดีกว่ากลับไปคบกับคนเก่านะคะแต่ว่าคนเก่าดูแล้วเขาไม่น่าจะ ลดละง่ายๆนะคะเขาดู อะไรอาวรณ์เหลือเกินนะคะ บางท่านอาจจะต้องทะเลาะกันด้วยซ้ำนะคะเพราะด้วยความที่เราไม่อยากกลับไปแล้วแต่เขาตื้อไม่หยุดนะคะ ชาวพิจิก ไม่ใช่ไม่รักเขาในที่ผ่านมานะคะดูจากไพ่แล้ว อาจจะเจอปัญหามามากมายนะคะจนแบกรับไม่ไหวนะคะสุดท้าย ยอมเลิกยอมจบนะคะพยายามประคับประคองแล้วมันไปต่อไม่ได้ ก็เลยปล่อยให้มันจบไปนะคะพอจบไปชาวพิจิกเริ่มทำใจได้ตัวเขากลับทำใจเองไม่ได้นะคะอยากจะกลับมาหาชาวพิจิกมากเลยนะคะ แต่ว่าชาวพิจิกชาวโสดเนี่ยค่ะชาวโสดไม่เปิดใจแล้วนะคะพอแล้วให้โอกาส กับเขาหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ชาวโสด ที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาอยากจะโฟกัสกับอนาคตของตัวเองนะคะ การวางแผนอนาคตของตัวเองมากกว่านะคะไม่อยากจะหันหลังกลับไปกับความรักความเจ็บปวดเก่าๆแล้วนะคะมาดูชาวโสดอื่นๆกันดีกว่าค่ะ ท่านที่ไม่ได้เจอปัญหาหรือท่านที่โสดมานานแล้วนะมาดูกันว่าไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรนะเพราะว่าดูแล้วชาวพิจิกค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะมาดูกันค่ะ ชาวโสดนะ อ่าชาวโสดที่โสดมานานแล้วก็ตามนะในเดือนตุลาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับการหาเงินความมั่นคงของตัวเองนะคะหลายๆท่านอาจจะอยากมีทรัพย์สินหรือมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเองนะ จะโฟกัสกับการหาเงินมากกว่านะคะ ไม่ค่อยไป โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ อยากจะโสดมากกว่าทั้งๆที่ในเดือนตุลาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะจริงๆแล้วนะคะ อืม อาจจะอยากมั่นคงแล้วนะมีอะไรเป็นของตัวเองบางท่านอาจจะซื้อรถ ผ่อนบ้านผ่อนรถในเดือนตุลาอาจจะวางแผนประมาณนี้ไว้นะคะก็เลยไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่แม้กระทั่งที่ชาวโสดที่โสดมานานหรือชาวโสดที่เพิ่งโสดก็ตามนะความคิดจะคล้ายๆกันเลยนะคะช่วงนี้มีความสุขกับการหาเงินมากกว่านะคะ โอเคมาดูท่านที่สถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่าค่ะ สถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนชาวพิจิกนะคะเดือนนี้ หลายๆท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นกันนะคะ แต่บางท่านที่มีปัญหาก่อนหน้านี้อาจจะงอนกันไปเงียบกันไปเดือนนี้เขาจะมาขอโอกาสกับเรานะคะการกลับมาครั้งนี้เขามีการปรับตัวนะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองดีขึ้นนะคะเดือนนี้บ่งบอกถึง การปรับอะค่ะ ปรับในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆท่านคุยกันแบบเย็นชาดูใส่ใจน้อยนะเดือนนี้จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเลยนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับชาวพิจิกที่สถานะไม่ชัดเจนนะ บางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนเป็นแฟนในเดือนนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ หลายๆท่านถ้ามีปัญหากันนะอาจจะมี ทะเลาะกันคุยกันถึงเขาจะไม่เปิดใจเปิดปากในเดือนนี้แต่จะบอกว่าเขายังรักยังหวงอยู่นะคะเขายังแต่แอบส่องแอบอะไรอยู่แต่เขาก็มีเชิงนะคะอยากจะมาง้อแต่ก็ดูเชิงดูอะไรส่องตลอดเวลาเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ชาวพิจิกค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะคนที่เราคุยอยู่นะคะต่อให้มีปัญหากันไม่ได้เคลียร์กันในเดือนตุลาแต่มั่นใจได้เลยเขามาส่องเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ส่วนท่านที่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน เงียบกันไปเหมือนจะไปต่อไม่ได้ความสัมพันธ์เงียบไปอันนี้ก็เป็นข่าวดีค่ะเพราะว่าจะได้มีการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นตัวเขาเองนะคะที่จะทนไม่ได้แล้วขอคืนดีกับชาวพิจิกขอโอกาสกับชาวพิจิกนะคะอ่าพอกลับมาครั้งนี้นะคะโชว์ผลงานเลยนะคะพยายามปรับตัวนะคะอะไรที่ชาวพิจิกไม่ไม่ชอบนะคะเขาก็จะไม่ทำค่ะ โอเคนะคะความรักจะประมาณนี้นะสำหรับชาวพิจิกสถานะไม่ชัดเจนถือว่าเป็นเป็นข่าวดีนะ มาดูท่านที่เป็นแฟนกันแล้วดีกว่าค่ะ เป็นแฟนกันแล้วชาวพิจิกนะคะ ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วชาวพิจิกนะคะ ท่านใดที่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมีปัญหากัน แฟนเก่าของเรานะคะจะขอคืนดี กลับมาง้อเรานะคะแต่ชาวพิจิกก็ใช่ว่าจะใจอ่อนนะคะใจแข็งพอสมควรนะคะเพราะว่า อาจจะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาที่คุยกันแล้วเขาไม่ปรับตัวสักที คุยแล้วยังเหมือนเดิมนะคะชาวพิจิกเองก็เลยเบื่อนะคะเบื่อเขา เขาอาจจะขอโอกาสครั้งนี้ อ่าเขาอาจจะออกขอโอกาสครั้งนี้อาจจะรับปากสารพัดเลยนะคะว่าจะทำให้มันดีขึ้นนี่นี่นั่นนะคะจริงๆแล้วในเดือน อ่าในเดือนตุลาชาวพิจิกหลายๆท่านมันเป็นการกลับมาขอคืนดีขอโอกาสจากแฟนเก่าคนเก่าที่เขา จบจากเราไปหรือเขาละเลยเรานะคะจบความสัมพันธ์ไปแล้วเขาอยากกลับมาขอคืนดีนะคะซึ่ง ท่านที่เป็นแฟนกันแล้วอ่ะมันค่อนข้างเรียกว่า ตัดสินใจยากนะคะปัญหาที่มันเจอมันไม่ใช่แค่อย่างสองอย่างนะคะ พยายามจะปรับแก้ให้โอกาสก็แล้วเขาไม่สำนึกนะคะเขาไม่เห็นคุณค่าแต่พอจบไปแล้วนะคะอะไรอาวรร้องไห้จะเป็นจะตายมาขอคืนดีนะคะ ชาวพิจิกก็ใช่ว่าจะใจอ่อนง่ายๆนะคะ ดูความประพฤติเขาต่อไปนะคะว่าจะยังไงเนาะ ส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหานะคะ ไม่มีมีปัญหาแฟนเก่ามาขอคืนดีอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการว่าคบกันแล้วรู้สึกว่า มันไม่อ่ามัน มันไม่มั่นคงนะคะคบนานแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนทั้งๆทที่ เป็นแฟนกันนะคะเราไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความมั่นใจนะคะเดือนนี้เดือนตุลามันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะหลายๆท่านนะคะความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ ถ้ามีปัญหาที่เรารู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจนะเดือนนี้มันจะได้มีการแก้ไขนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะไพ่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ในสองใบนี้เห็นไหมคะ จะรักกันมากขึ้นนะคะ จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ จะมีข่าวดีจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ ด้วยสรุปแล้วเดือนนี้จริงๆแล้วท่านที่เป็นแฟนกันนะคะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวมไปถึงท่านใดที่มีความทุกข์ใจนะคะมันจะรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นส่วนท่านที่มีความสุขอยู่แล้วนะคะมันจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นอีกค่ะ มันจะเป็นความมั่นคงในครอบครัวแล้วนะคะโอเคประมาณนี้นะคะ มาดูสรุปกันดีกว่าค่ะว่าไพ่อยากจะสรุปอะไรเพิ่มเติมให้นะคะ นอกเหนือจากที่ดู เดือนนี้เป็นการตัดสินใจตัดปัญหาหลายๆอย่างที่คาราคาซังมาทำให้เราทุกข์ใจนะคะ เอ่อทำให้เรา ไม่มีความสุข เป็นผลกับสุขภาพจิตเรา เดือนนี้เราจะได้ตัดออกนะคะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นอะไรไม่ใช่ก็จบนะคะในเดือนนี้นะคะ หลายๆท่านมีการบล็อก มีการลบนะคะบางท่านเดินออกมาเพื่อมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะจากบางท่านเป็นครอบครัวกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งก็มีนะคะเพราะว่าความรักไม่สามารถไปต่อได้อะไรที่ทุกข์ใจนะคะเดือนนี้เราจะได้ตัดออกนะคะ อีกสัญญาณก็คือที่เด่นชัดกล่าวมาตลอดก็คือเป็นการมาง้อขอคืนดีของหลายๆคู่หลายๆท่านเหมือนกันนะคะ อืมไพ่ อารมณ์หรือความรู้สึกความอ่อนไหว ความไม่นิ่งของอารมณ์ของเรานะคะในเดือนตุลามันจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะได้ตัดตัดในสิ่งที่ทำร้ายจิตใจเราหรือทำให้ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราออกไปจากชีวิตนะคะ โอเคจะประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ